คุณหนู คุณหนูชิปปี้คะ ตื่นหรือยังคะ สายแล้วนะ คุณหนูคะ ตายแล้ว8:30แล้ว เมื่อคืนไปเที่ยวกับลินดาดึกไปหน่อย ตื่นสายเลย รีบอาบน้ำก่อนดีกว่า พี่ออกัส ชิปปี้ขอโทษนะคะ ที่วันนี้ตื่นสาย งานเยอะเหรอครับ เปล่าค่ะ เมื่อวานชิปปี้ไปเที่ยวกับเพื่อนมานะคะ อ๋อครับ แล้วแบบฝึกหัดของเมื่อวานอยู่ไหนครับ พอดีพี่จะตรวจแล้วหาไม่เจอ คือชิปปี้ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ตายแล้วจะโกรธไหมเนี่ย ต้องดุเราแน่ๆเลย แล้วเช้านี้ทานอาหารเช้าหรือยังครับ ยังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวชิปปี้ไปทานอาหารเช้าก่อนเลยนะครับ แล้วกลับเข้ามาทำแบบฝึกหัดที่ค้างอยู่ เสร็จแล้วพี่จะสอนทบทวนของเก่าให้ ส่วนของใหม่ไว้พี่ค่อยเริ่มสอนพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ค่ะ พี่ออกัสใจดีจังเลย นึกว่าจะโดนดุซะแล้ว สวัสดีครับคุณชิปปี้ เอ๊ะคุณ ผมชื่อทีมครับ เป็นน้องของเลขาคุณวิลเลียม น้องยายเลขาพ่อนั่นน่ะเหรอ หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย แล้วมีอะไร พอดีผมอยู่แผนกบัญชีครับ หัวหน้าผมให้เอาเอกสารของ2 ปีที่แล้วมาให้คุณชิปปี้ครับ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีอะไรตรงไหนไม่เข้าใจ ถามผมได้เลยนะครับ ถ้าชิปปี้สงสัยจะถามคุณได้เหรอคะ คุณทีม คุณเพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่2 เดือนเองไม่ใช่หรอ พอดีชิปปี้ได้ดูเอกสารของแผนกบุคคลก่อนแผนกบัญชีนะคะ เลยรู้ว่าคุณเข้ามาทำงานได้แค่2 เดือนเท่านั้น ครับ แต่ผมก็พออธิบายได้ครับ งั้นขอบคุณล่วงหน้านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าชิปปี้สงสัยตรงไหน ชิปปี้จะไปถามหัวหน้าแผนกบัญชีเอง อ๋อครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ชิ คิดจะมาตีสนิทกับฉันเหรอ ฝันไปเถอะ แต่เอกสารบัญชีทำไมเยอะขนาดนี้นะ เจองานยากเข้าแล้วเรา เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มบทใหม่เลยนะครับ ได้ค่ะ ชิปปี้พร้อมแล้ว ต่อไปนี้จะตั้งใจเรียนให้สุดๆไปเลย เอาล่ะ พอเข้าใจไหมครับ เข้าใจค่ะ เท่าที่พี่สังเกต พี่ว่าถ้าชิปปี้ตั้งใจเรียน ชิปปี้ก็เรียนรู้ได้เร็วนะครับ แต่ชิปปี้ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นี่คะ แค่เห็นตัวเลขก็ปวดหัวแล้ว ขนาดเมื่อวานชิปปี้ไปฝึกงานที่บริษัทพ่อ พ่อให้ชิปปี้ดูเอกสารของแผนกบัญชี ชิปปี้กลับมานี่หลับสนิทเลยค่ะ เหนื่อยมาก แล้วพี่ออกัสล่ะคะทำไมถึงมาเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ แสดงว่าพี่ออกัสต้องชอบวิชาคณิตศาสตร์มากๆเลยใช่ไหมคะ ที่จริงพี่ก็ไม่ได้ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากขนาดนั้นหรอกครับ แต่ที่ต้องมาสอนคณิตศาสตร์ เพราะที่สถาบันเป็นธุรกิจของครอบครัว พี่เลยต้องมาช่วยพี่โจลี่ครับ อ๋อ พี่ออกัสเป็นน้องของคุณโจลี่เหรอคะ ใช่ครับ แล้วพี่ออกัสอยากเป็นอะไรเหรอคะ ถ้าพี่จะบอกชิปปี้ว่า พี่เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ชิปปี้จะเชื่อพี่ไหมครับ อะไรนะคะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรเหรอคะ ใช่ อันที่จริงพี่ก็ลองทำหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองชอบอะไรเป็นพิเศษ ก็เลยมาช่วยพี่โจลี่สอนหนังสือไปก่อน ถ้าอีกหน่อยค้นพบตัวเองแล้ว ค่อยว่ากันใหม่ ต่างกับชิปปี้เลยค่ะ ชิปปี้รู้แล้วว่าตัวเองชอบการแสดง ชิปปี้อยากเป็นดารา แต่พ่อนะสิ จะให้ชิปปี้มาทำงานบริษัทประกันภัยให้ได้เลย เซ็งเซ็งโอเค งั้นเพื่อให้หายเซ็ง เรามาเรียนต่อกันเถอะครับ โธ่พี่ออกัส นึกว่าจะได้เลิกไวซะแล้ว ทำแบบฝึกหัดถูกหมดทุกข้อเลยนะครับชิปปี้ แปลว่าพื้นฐานแน่นแล้ว ไวกว่าที่คิดนะครับ ก็เพราะพี่ออกัสนั่นแหละ สอนวิธีแก้สูตรแบบง่ายๆให้ชิปปี้ ไม่งั้นชิปปี้คงยังทำไม่ได้สักที ดีแล้ว งั้นวันนี้เราเลิกเรียนเร็วสักวันละกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้า พี่จะสอนขั้นต่อไปแล้วนะ ได้ค่ะ สบายมาก งั้นพี่กลับก่อนแล้วกัน วันนี้พอดีนัดกับเพื่อนไว้ด้วยฮันแน่ เพื่อนหรือแฟนคะ พี่ไปก่อนนะครับ ถามไม่ตอบ สงสัยแฟนแง่แง่หล่อแบบนี้ไม่มีแฟนก็ตลกแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะสวยๆอย่างเรายังไม่มีแฟนเลย เฮ้อ โอ๊ย วันนี้อุตส่าห์มาเร็ว ดันปวดท้องซะได้ รีบเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า นี่เมื่อกี้คุณเลขาของคุณวิลเลียม ดูหงุดหงิดจังเลย เขาเป็นอะไรเหรอเธอ ก็ฉันแอบได้ยินว่า คุณเลขาเขาขอขึ้นเงินเดือนให้น้องชายเขา ที่เพิ่งสมัครเข้ามาทำงานแผนกบัญชีนะสิ แต่เหมือนคุณวิลเลียมจะยังไม่ยอมขึ้นให้ ก็แหม เพิ่งเข้ามาทำงานยังไม่ถึง3 เดือนเลย จะขอขึ้นเงินเดือนแล้ว หรอ แล้วที่ฉันได้ยินว่า ตอนแรกคุณเลขาเขาจะให้น้องชายเขามาสมัครตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชี จริงหรือเปล่า จริง แต่คุณวิลเลียมเห็นว่า น้องชายคุณเลขายังไม่มีประสบการณ์ เลยให้ทำตำแหน่งพนักงานบัญชีไปก่อน ตอนนั้นคุณเลขาเขาก็งอนคุณวิลเลียมไปแล้วรอบนึงนะ แล้วนี่คุณวิลเลียมให้คุณชิปปี้ ลูกสาวของคุณวิลเลียมมาฝึกงานด้วย มาฝึกงานกับคุณวิลเลียมโดยตรงเลย ยิ่งทำให้คุณเลขาไม่พอใจเข้าไปใหญ่ ทำไมล่ะ ก็แหม ดูไม่ออกหรือไง คุณเลขาเขาอยากจะเป็นคุณนายที่นี่จะตาย เห็นไหม เอาอกเอาใจสารพัดคอยจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ ทั้งๆที่คุณวิลเลียมไม่ได้สั่งด้วยซ้ำ แต่พอคุณชิปปี้มาฝึกงานที่นี่ คุณเลขาเลยทำอะไรไม่ค่อยสะดวก ช่วงนี้เลยดูหงุดหงิดง่ายไงล่ะ นั่นสิ งั้นเราไปกันเถอะ เดี๋ยวคุณเลขาเรียกหาเธอไม่เจอ เธอจะโดนดุเอา โธ่เอ้ย ถ้าพ่อจะชอบกับยายคุณเลขาอะไรนั่น ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก ดีซะอีก ฉันจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบงานในบริษัทนี้ ให้คุณเลขาทำไปเลย เหนื่อยจะตาย ยากก็ยาก เฮ้อ
All I want, me and you, been so long, been so long.